เฮด ห้าเกมล่าสุดที่พบกันมาปรากฏว่าฟูลแลมชนะไป สี่ ครั้ง นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะได้แค่ หนึ่ง เกมเท่านั้นครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานกั้นโจทย์มาที่เจ้าของบ้านดีกว่าผู้มาเยือนจ้า สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์แบบที่ดูทุกคู่ สู้ทุกลีก คุณคือพวกเดียวกับเราละครับ เบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลนำฟุตบอลคู่ที่น่าดูน่าติดตาม มาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยครับ แบบกระชับฉับไวเข้าใจง่ายนะครับ ก่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันกับเราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามช่องทางเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลสดๆใหม่ๆจากทางช่องเราในทุกๆวันครับ และหากเพื่อนๆท่านใดครับกำลังมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวมีให้ครบจบทุกลีกพร้อมทีเด็ดบอลเต็งการันตีความแม่นยำสูงจากพี่ๆกูรูผู้เชี่ยวชาญ หลายท่านในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอย support สมาชิกทุกท่านตลอดเส้นทางการเชียร์ในทุกค่ำคืนครับ สนใจไต่ขอบฟ้าไปด้วยกันกับเราแค่เพียง add มาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คัดมาให้มีดังนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งนาโปลีพบกับโบโลญญาตีสองทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองฟูแลมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ตีสามทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามแอตเลติกบิลบาพบกับเอสปันยอนตีสามทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่เบนฟิก้าพบกับฟามาริกาวตีสามสี่สิบห้าครับวันจันทร์สนุกสุดมันไปกับฟุตบอลดีๆที่ทางเราคัดจัดมาให้เพื่อนๆได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับเรากันอีกเช่นเคยครับพร้อมแล้วจัดกันไปเลยนะครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่หนึ่งนะครับรายการอิตาลีซุปเปอร์คัพนัดชิงชนะเลิศครับคู่นี้เตะกันที่ซาอุดิอาระเบียนะครับคู่ระหว่างนาโปลีแชมป์กัลโช่เซเรียอาพบกับโบโลญญาแชมป์โคปาอิตาเลียครับโดยนาโปลีนะครับชนะเอซีมิลานมาได้สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนโบโลญญาชนะในการดวลจุดโทษกับอินเตอร์มิลานหลังจากที่เสมอกันในเวลามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ Head to Head ห้าเกมล่าสุดที่พบกันมานาโปลีชนะได้หนึ่งครั้งโบโลญญาชนะไปสองหนและผลเสมอกันอีกสองเกมครับคู่นี้เจ้านายกันโจทย์มาที่ นาโปลีดูดีกว่านิดหน่อยนะครับไม่มากมายที่ช่องปอปาสองตัวออกมาแบบนี้ก็เหมาะสมแล้วกับเกมนัดชิงแบบนี้เกมนี้นะครับเล่นในสนามเป็นกลางครับตัดเรื่องได้เปรียบเสียเปรียบออกไปได้เลยครับวัดกันที่ผลงานแบบสดๆร้อนๆกันไปเลยสำหรับคู่นี้ครับ นาโปลีครับผ่านเอซีมิลานมาได้แบบไร้ที่ติครับส่วนโบโลญญาเองก็สู้กับอินเตอร์มิลานได้อย่างน่าชื่นชมครับดูดีมีทรงด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ก็เลือกยากอยู่เหมือนกันนะครับกับฟุตบอลนัดเดียวจอดแบบนี้ถ้าจะต้องเลือกก็คงจะต้องขอเลือกไปกับเดอะเนเปิลนาโปลีน่าจะดูดีมีภาษีมากกว่าครับดูจากฟอร์มล่าสุดกับเอซีมิลานนั้นดุดันจริงๆครับประทับใจสุดๆฮะคู่นี้กั้นใจจัดไปกับนาโปลีจะทำได้ทำดีในเกมนี้ด้วยการเบียดชนะโบโลญญาคว้าแชมป์อิตาลีซุปเปอร์คัพหนนี้มาครองได้สำเร็จครับ คู่นี้นะครับดูทรงแล้วไม่น่ากดกันเยอะฮะแนะนำให้ใส่สกอร์น้อยติดกันไว้ด้วยครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สองครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่สิบเจ็ดของทั้งสองทีมในฤดูกาลนี้ครับ เจ้าถิ่นฟูแล่มนะครับมียี่สิบคะแนนอยู่อันดับที่สิบห้าส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์มีสิบแปดคะแนนอยู่อันดับที่สิบเจ็ดครับ Head to Head ห้าเกมล่าสุดที่พบกันมาปรากฏว่าฟูแล่มชนะไปสี่ครั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะได้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานกั้นโจทย์มาที่เจ้าของบ้านดีกว่าผู้มาเยือนอยู่นิดเดียวครับไม่เยอะแยะครับที่ช่องปอปลาสองตัวออกมาแบบนี้ก็เห็นดีเห็นด้วยเป็นอย่างมากในเกมนี้ครับเพราะผลงานในพรีเมียร์ลีกในช่วงหลังๆมันนี่ของทั้งสองทีมช่างใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากครับชนะสามแพ้สองเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับจากห้าเกมนับเฉพาะในลีกของทั้งสองทีมครับเอาละครับฟอร์มใกล้เคียงกันแบบนี้ใครที่ได้เล่นในถิ่นตัวเองก็มักจะได้เปรียบเสียงเชียร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วฟูแล่มเองครับก็มักจะทำได้ดีเวลาเล่นในสนามคลาเวนคอตเทจของตัวเองแถมผลงานของฟูแล่มเองในการพบเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นั้นก็มักจะทำได้อย่างน่าประทับใจครับเห็นทีว่าเกมนี้ฟูแล่มมีแนวโน้มสูงเลยนะครับที่จะเก็บสามแต้มในถิ่นตัวเองได้สำเร็จครับในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เองเกมนอกบ้านก็ไม่ได้ร้ายกาจอะไรมากนะครับคู่นี้จึงต้องขอจัดไปกับฟูแล่มไม่กลัวนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยแม้แต่น้อยครับจะเปิดบ้านเอาชนะได้คู่นี้แนะนำให้สายสูงปฏิบัติหน้าที่ติดตามไปด้วยครับความสูงที่ สองจุดห้า น่าจะปีนกันไหวครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สามครับลาลิกาสเปนคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาเปิดสนามซานมาเมสต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเจ้านกแก้วเอสปันยอนครับ บิลเบาลงสนามไปแล้วสิบเจ็ดเกมมียี่สิบสามคะแนนอยู่อันดับแปดครับส่วนเอสปันยอนอยู่อันดับที่ห้ามีสามสิบคะแนนครับโดยการลงสนามไปสิบหกเกมเพียงเท่านั้นฮะแข่งน้อยกว่าแอตเลติกบิลเบาอยู่หนึ่งเกมครับสำหรับเอสปันยอน Head to Head ห้าเกมล่าสุดที่พบกันมาแอตเลติกบิลเบาเอาชนะไปได้สามครั้งเอสปันยอนชนะได้หนึ่งหนครับและผลเสมอกันอีกหนึ่งเกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้แต่คุณพี่ชี้ชัดจัดจดไปที่เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนอยู่พอสมควรครับครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง ออกมาแบบนี้ก็แอบกังวลอยู่พอสมควรครับเพราะแม้ว่าบิลเบาครับจุดแข็งของพวกเขาคือเกมในบ้านก็จริงแต่ฤดูกาลนี้ครับบิลเบาไม่ได้อยู่ในจุดที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่ครับฟอร์มไม่คงเส้นคงวาเอาเสียเลยนะครับห้าเกมในลีกก็ชนะสองแพ้สามนะครับฟอร์มเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซะเหลือเกินครับช่างต่างกันกับเอสปันยอนครับในช่วงนี้ฟอร์มดีฟอร์มแจ่มเป็นอย่างมากครับไม่รู้ไปทำอะไรมาครับผลงานถึงดูหล่อผิดหูผิดตาฮะ เฉพาะในลีกห้าเกมของเอสปันยอนครับชนะสี่หลุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นกำลังมั่นใจสุดๆนะฮะแม้ว่าการบุกมาชนะแอตเลติกบิลเบาที่ซานมาเมสนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าโดยฟอร์มอันร้อนแรงของเอสปันยอนในเวลานี้จะบุกมาไม่แพ้แอตเลติกบิลเบาเป็นอย่างน้อยครับ ส่วนจะทำได้ถึงชนะหรือไม่นั้นก็คงต้องไปลุ้นกันอีกทีครับคู่นี้จึงขอขึ้นรถเข้าสวนรองไปกับเอสปันยอนผู้มาเยือนจะบุกมาไม่แพ้ในเกมนี้เป็นอย่างน้อยครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่สี่ครับพรีเมล่าลีกาโปรตุเกสคู่ระหว่างพญาเหยี่ยวเบนฟิก้าเปิดรังต้อนรับผู้มาเยือนอย่างฟามาริเกาครับ โดยทั้งคู่ลงสนามไปแล้วสิบสี่เกมเท่ากันครับเบนฟิก้ามีอยู่สามสิบสองคะแนนอยู่อันดับที่สามครับส่วนฟามาริเกาอยู่อันดับที่หกด้วยการมียี่สิบสามคะแนนครับ Head to Head ห้าเกมล่าสุดที่พบกันมาเบนฟิก้าชนะได้สามครั้งฟามาริเกาชนะไปสองเกมทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้จากคุณท่านกั้นโจทย์มาที่เบนฟิก้าต้องชนะฟามาริเกาให้ได้สองสกอร์ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการในเกมนี้ครับออกมาแบบนี้กับฟอร์มที่ฮอตประหลอดแตกของเบนฟิก้าณเวลานี้ก็มีโอกาสเป็นอย่างมากเลยนะครับที่เบนฟิก้าจะทำได้ทำถึงเพราะฟามาริเกานั้นผลงานแกว่งไปแกว่งมาอยู่พอสมควรครับห้าเกมรวมทุกรายการของฟามาริเกาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งไม่มีความแน่นอนเอาเสียเลยครับซ้ำร้ายการมาเยือนสนามแห่งนี้ของฟามาริเกานั้นผลงานไม่ค่อยจะน่าจดจำสักเท่าไหร่ครับมาเยือนเบนฟิก้าทีไรส่วนใหญ่ฟามาริเกาก็จะแพ้ยับกลับบ้านแบบสะบักสะบอมอยู่บ่อยครั้งครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จึงต้องจัดไปวัดใจกับเบนฟิก้าจะดับซ่าฟามาริเกาได้สองสกอร์ที่ต้องการในเกมนี้พญาเหยี่ยวเบนฟิก้าจะทำได้ทำถึงครับ ทบทวนทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้ที่ทางเราคัดจัดไปให้ทิศทางใดกันบ้างนะครับ คู่ที่หนึ่งครับจัดไปใส่นาโปลีดีกว่าโบโลญญาแน่นอนครับจะชนะเพื่อเป็นแชมป์อิตาเลียนซุปเปอร์คัพหนนี้ได้สำเร็จครับคู่นี้ติดสกอร์น้อยกันไว้ด้วยนะครับ คู่ที่สองครับอยู่ไปกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับเล่นในบ้านไม่เกรงกลัวเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์เลยแม้แต่น้อยครับจะเก็บสามคะแนนในถิ่นตัวเองได้ในเกมนี้ตามเป้าหมายสำเร็จครับคู่นี้สายสูงปฏิบัติหน้าที่ติดตามไปด้วยครับ คู่ที่สามครับขึ้นรถกระสุนลองไปกับฟอร์มอันแจ่มแจ๋วของเจ้านกแก้วเอสปันยอนครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับดีไม่ดีมีถึงชนะเลยด้วยนะซ้ำนะครับ คู่ที่สี่ฮะร่วมทางไปกับฟอร์มอันร้อนแรงของเบนฟิก้าสองสกอร์จะทำได้ทำถึงครับฟามาริเกาไม่น่าต้านทานไหวครับ จบไปกับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับที่ทางเราคัดจัดมาให้แบบมาไวไปไวรวดเร็วกระชับฉับไวเข้าใจง่ายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลขอขอบคุณทุกท่านมากมายที่อยู่เคียงข้างกันเป็นประจำในทุกๆคลิปครับก่อนจากกันขอฝาก ช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวมีให้ครบจบทุกลีกนะครับพร้อมทีเด็ดบอลเต็งการันตีความแม่นยำสูงจากพี่ๆกูรูผู้เชี่ยวชาญหลายท่านในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านอยู่ตลอดเส้นทางการเชียร์ในทุกค่ำคืนครับสนใจแตะขอบฟ้าไปด้วยกันกับเราแค่เพียง add มาที่ แอท บี อี อี อาร์ เค เอส นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราแปะไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่คุณไม่เคยมีคุณอาจจะต้องเริ่มทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำนะครับฝากไว้ให้คิดครับชีวิตคนละแบบนะฮะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆสู้ๆต่อไปเสมอครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ